เมื่อพูดถึงเรื่อง ฝึกหัดจิต ก็ต้องพูดถึงเรื่องอาการของจิต ฝึกหัดจิตก็ต้องพูดถึงเรื่องจิตให้รู้จิตเสียก่อน จึงค่อยฝึกหัดจิตได้ ถ้าไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวจิตก็ฝึกหัดจิตไม่ได้ ฝึกหัดเข้าไปงั้นน่ะ มันก็นำไป ตามเรื่องตามราวของมัน ไม่รู้จักจุดหมายของที่ตั้งของจิต <coughs> เหตุนั้นควรที่จะ ให้จับ ตัวต้นของจิตได้เสียก่อน อาการมันหลอกมันหลอน มันโกหกมายา ท่านเรียกหลายอย่างหลายเรื่อง จิตนำ จิตเป็นผู้แปะเป็นผู้ปรุงผู้แต่ง จิตเป็นคนหลอกคนลวง <coughs> จิตมีมายาสาไถ จิตเป็นมาร จิตเป็นกิเลสหลายเรื่องหลายอย่างท่านพูดถึงเรื่องจิตทางนั้น <coughs> ไม่พูดถึงเรื่องทางชั่ว ในทางดี ในทางที่ดีท่านบอกว่า จิตตัง ดัน สุขาวหัง จิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้ว นำสุขมาให้ จิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วนำความสุขมาให้ นี่ยากคนที่เข้าใจ <coughs> จิตที่ฝึกฝนแล้วนั้น มันอยู่นิ่งสงบ นั่นแหละความสุขอันยิ่งใหญ่ แต่คนไม่ชอบ มันพาวิ่งพาว่อนพาปรุงพาแต่ง พาคิดพานึก ส่งสายด้วยอาการต่างๆนั่นเนี่ยค่อยชอบ เพราะวิสัยของใจของจิตนั่น มันแต่ไหนแต่ไรมามันไม่อยู่คงที่ ประมาณเหมือนกับลิง เต้นอยู่อย่างนั้นน่ะ กระโดดโลดโผนอยู่อย่างนั้น คนเราก็เลยเข้าใจว่า เป็นความสุขความสบาย กระโดดโดดโลดโผนนั้นเข้าใจเป็นความสุขความสบาย <coughs> จิตที่สงบที่อบรมได้แล้วเข้าใจว่าเป็นเครื่องเดือดร้อน คือคุมให้มันอยู่คงที่ มันไม่โดดโลดโผน เห็นว่าเป็นจิตนั้นอยู่ในบังคับ ไม่มีอิสระ ความเข้าใจของคนเป็นอย่างนั้น <coughs> จิตที่